สวัสดีค่ะกลับมาพบกับล้อมวงเล่าข่าวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวของป๊ายปายโอริโอมาฝากค่ะ ปายนะคะ ถือฤกษ์งามยามดีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนทำบุญบริษัทนะคะ ซี เอ็น พี Entertainment นะ ซึ่งปกติเนี่ยบริษัท ซี เอ็น พี เนี่ยเขาก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะ ปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook นะคะ ว่าวันนี้วันดีทำบุญบริษัท ซี เอ็น พี Entertainment ย้ายมาจากเชียงใหม่ รู้สึกอบอุ่นและเปรียบเหมือนงานเลี้ยงครอบครัวใหญ่ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เจอทุกๆคนเลย ขอบคุณช่อกำลังใจจากพี่ๆที่มอบให้วันนี้ด้วยครับ ขอบคุณฟู้ดแท็กสามคัน ขนมน้ำทั้งหมดเลยที่เอามาแจกในงาน ขอบคุณที่คอย support ปายตลอดมานะครับ แล้วก็ขอบคุณนุกธนดลนะคะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวสิริแววสำหรับผักกาดด้วยนะครับ ขอบคุณปิยธิดาแล้วก็แม็กนะคะ ขอบคุณทีมงาน ซี เอ็น พี Entertainment ซี เอ็น พี House และ On the Last ที่ช่วยกันจัดงานออกมาได้ราบรื่นครับ ขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้นมากๆนะเจ้าปาย แอดแท็กนะคะ สุดท้ายนี้ก้อนคำเป็นประธานค่ะ งานนี้นะคะ แฟนคลับต่างเข้ามากดหัวใจกันรัวๆ พร้อมคอมเมนต์ว่าขอให้กิจการของปายรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆนะคะ ทางเราล้อมวงเล่าข่าวขออวยพรให้ปายเช่นกันว่า ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆ มีพี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ รักใคร่เอ็นดูแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ